ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันใหม่นะคะ เราเริ่มต้นใหม่กับคณิตศาสตร์ม สอง ตอนนี้เราเปลี่ยนบทแล้ว เป็นนำหนังสือเรียนก็คือเข้าเรื่องของบทที่สองแล้วกันเนาะ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับจำนวนจริง อันนี้ก็เป็น อี พี ที่สิบสาม ของพี่นะคะ มาค่ะ อันนี้ อี พี เนี้ยพี่จะพูด พี่จะไม่ได้ทำแบบทดสอบให้ดูเนาะ แต่พี่จะอธิบายเกี่ยวกับว่าทฤษฎีมันมีอะไรบ้างเนาะ ก็จะมีคำว่าจำนวนจริงเนี่ย มันก็จะแยกเป็นจำนวนตรรกยะกับจำนวนอตรรกยะ เนี่ยค่ะ จำนวนตรรกยะคืออะไร เรามาแตกแยกย่อยเนาะ มันก็จะมีจำนวนเต็ม แล้วก็เป็นจำนวนเป็นเศษส่วนที่ไม่ใช่จำนวนเต็ม โดยคือ a ส่วน b โดยที่ b ไม่เท่ากับศูนย์ คือเศษส่วนเนี่ย ส่วนข้างล่าง เศษส่วนข้างล่างตรงนี้ b อะค่ะ โดยทฤษฎีแล้วคือมันต้องไม่เท่ากับศูนย์นะ ถ้าเป็นศูนย์คือมันไม่ <laughs> มันไม่ถูกต้องเนาะ มาจำนวนเต็มนะคะ จำนวนเต็มในที่นี้ก็จะมีจำนวนเต็มลบศูนย์ แล้วก็เต็มบวก อันนี้เขาเรียกว่าจำนวนตรรกยะ อ่า แล้วก็ อ่า พวกทศนิยมซ้ำ ซ้ำแบบที่เรารู้ว่ามันซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็จะจัดอยู่ในตรรกยะ ส่วนจำนวนอตรรกยะก็คือ ความหมายก็คือไม่สามารถเขียนใน เขียนแทนด้วยทศนิยมซ้ำหรือเศษส่วน a ส่วน b อย่างเช่น พาย พายมันมีค่าเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่หก ตึ๊ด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  ยาวไปเรื่อยๆ โดยที่เราไม่รู้เลขจบ ก็คือหาเป็นไม่รู้จบอะค่ะ นั่นนะคือเขาก็เรียกว่าจำนวนอตรรกยะเนาะ มา ทีนี้มาพี่จะมาพูดเกี่ยวกับสูตรลัด ที่พี่จะพูดวันนี้คือจะเป็นพวกแบบสูตรลัดเนาะ ส่วนสูตรที่เราแบบต้องใช้กันหายาวๆหรืออะไรอย่างเงี้ย พี่เข้าใจว่าที่ห้องเรียนอะสอนกันอยู่แล้ว โอเค มา เรามาคุยกันต่อเรื่องทศนิยมซ้ำในรูปเศษส่วนเนาะ วิธีการแปลง อันแรกนะในเป็นไฮไลท์สีเหลืองเนาะ ก็เรียกว่าทศนิยมซ้ำทุกตัว ถ้าหากมีทศนิยมซ้ำหนึ่งตำแหน่ง ก็จะได้เป็นสูตรเศษส่วนที่มีส่วนเป็นเก้า อย่างเช่น อันนี้นะคะ ศูนย์จุดห้า ก็คือซ้ำหนึ่งตำแหน่งใช่ปะ คือห้า ไอ้ ไอ้จุดจุดไข่ ไข่ข้างบนเลขห้าอย่างเงี้ยค่ะ เขาเรียกว่าตัวที่แสดงถึงจำนวนซ้ำเนาะ มันจะหมายถึง ศูนย์จุดห้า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  ไปเรื่อยๆ พอเราเขียนในรูปเศษส่วนก็คือเราก็ใช้เป็นเลขห้าเนี่ยค่ะ หารด้วยเก้า ก็คือซ้ำตัวเดียวใช่ไหม ส่วนก็คือถ้าซ้ำตัวเดียวก็คือจะมีเก้าหนึ่งตัว อ่ะ ตัวอย่างที่สอง ถ้าทศนิยมซ้ำสองตำแหน่ง ก็จะมีเศษส่วนเป็น เก้าสิบเก้า อย่างเช่นอันนี้ ศูนย์จุดสี่แปด ความหมายมันคือ ศูนย์จุดสี่แปด สี่แปด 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 ใช่ปะ สี่แปด อันนี้มีซ้ำสองตัว เพราะฉะนั้นส่วนต้องเป็น เก้าเก้า เศษก็คือ สี่สิบแปด หารส่วน เก้าสิบเก้า ถ้าทศนิยมซ้ำสามตำแหน่ง สามตำแหน่ง ก็จะมีเศษส่วนเป็น เก้าเก้าเก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนาะ อย่างเช่นอันนี้ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดแปด ซ้ำก็คือซ้ำตำแหน่งที่ปกติถ้าเขียน เก้าเจ็ดแปด มันหมายความว่า เก้าเจ็ดแปด โดยมีซ้ำที่หัว เก้า แล้วก็ซ้ำที่หัว แปด อย่างเงี้ย ความหมายมันคือ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดแปด เก้าเจ็ดแปด เก้าเจ็ดแปด ไม่รู้จบ ก็คือหมายถึงว่ามันซ้ำสามตำแหน่งนี่แหละ แต่ว่าเวลาเขาเขียนจุดเขาก็จะไม่ได้เขียนเป็น เก้าจุดเจ็ดจุดแปด จุด คือเขียนค่อม ค่อมกันว่าไอ้อยู่ระหว่างจุดสองอันเนี่ย มันหมายถึงว่าตรงนั้นเราซ้ำด้วยนะ ก็คือจะได้เป็น เก้าเจ็ดแปด หาร เก้า สามตัว เพราะเราซ้ำสามตำแหน่งใช่ไหม อ่า ถ้าซ้ำสี่ตำแหน่งก็หารด้วย เก้า สี่ตัว โอเคนะคะ มา ทศนิยมซ้ำบางตัว หมายความว่าไม่ได้ซ้ำทุกตัว ซ้ำบางตัว สูตรของมันก็คือทศนิยมซ้ำเนี่ยจะเท่ากับตัวเลขหลังจุดทศนิยม ลบจำนวนตัวเลขที่ไม่ซ้ำ หารจำนวนหารด้วยเลข เก้า เท่ากับจำนวนตัวที่ซ้ำ ตามด้วยเลข ศูนย์ เท่ากับจำนวนที่ไม่ซ้ำ อย่างเช่น ศูนย์จุดศูนย์แปดเจ็ดหก มีซ้ำที่ แปด กับ หก นั่นหมายความว่ามันจะซ้ำที่โจทย์ข้อนี้คือจะได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์แปดเจ็ดหก แปดเจ็ดหก แปดเจ็ดหก ศูนย์ข้างหน้านี่คือไม่ซ้ำถูกปะ แล้วเขาบอกว่าสูตรของมันก็คือเอาตัวเลขหลังจุดทศนิยม อ่ะ จริงๆมันคือหลังจุดทศนิยมมันคือ ศูนย์แปดเจ็ดหก แต่ข้างหน้าศูนย์มันไม่ได้มีความหมายอะไรเนาะ เราก็ใส่เป็น แปดเจ็ดหก ลบด้วยเลขที่ไม่ซ้ำ เลขที่ไม่ซ้ำคือเลขอะไร เลขศูนย์ หารด้วยเลข เก้า เท่ากับจำนวนที่ซ้ำ นี่มีเลขจำนวนซ้ำกี่ตัว สามตัวเนาะ ก็จะเป็น เก้า สามตัว หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ ศูนย์ เท่ากับจำนวนเลขที่ไม่ซ้ำ ก็หมายถึง ศูนย์ อันเนี้ยไปใส่ข้างหลัง ไม่ซ้ำหนึ่งตำแหน่งใช่ปะ ก็ใส่เป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นลบกันจะได้เป็น แปด เจ็ด หก หาร เก้า สาม ตัว แล้วก็ ศูนย์ ตัวหนึ่ง โอเค มา แล้วมาดูตัวอย่างถัดไปนะคะ เป็น หนึ่งจุดสองสาม สาม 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 หก ซ้ำ ก็คือ สาม หก สาม หก ก็คือ หนึ่งจุดสองสามหกสามหกสามหก มาสูตร หนึ่ง ข้างหน้าเนี่ย คือไม่ใช่เลขทศนิยมใช่ปะ เราก็ใส่ข้างหน้าไว้ก่อน หนึ่ง เศษส่วนก็คือจะเอาตัวเลขหลังจุดทศนิยมทั้งหมดก็คือ สอง สาม หก ใช่ป่ะ อ่า ลบด้วยจำนวนที่ไม่ซ้ำ จำนวนที่ไม่ซ้ำในที่นี้หมายถึงเลขอะไร เลขสอง ก็คือลบด้วยสอง หารด้วยมีซ้ำกี่ตำแหน่ง สอง ตำแหน่ง ก็คือเป็นเลขเก้า สองตัว และเลขที่ไม่ซ้ำกี่ตัว หนึ่ง ตัวก็คือศูนย์ เพราะฉะนั้นก็หารด้วย เก้า เก้า ศูนย์ คำตอบมันก็คือจะได้ หนึ่ง เศษ สองร้อยสามสิบสี่ ก็คือ สอง สาม หก ลบสอง ได้ สองร้อยสามสิบสี่ เนาะ หารด้วย เก้า เก้า ศูนย์ อันนี้คือสูตรลัดนะ ไว้สำหรับไปทำข้อสอบแบบมองโจทย์ปุ๊บตอบปั๊บได้เลย มา ทีนี้มาสูตรคิดเลขการยกกำลังสาม อันนี้พี่ก็ต้องตอบว่าจริงๆมัน ก็ยากเนาะ พี่พี่คิดว่าถ้าใครถนัดแบบไหนก็ถ้าถนัดแบบตั้งคูณตามหลักการที่เราเรียนมาแต่อ้อนแต่ออกแบบนั้นก็ ก็ก็ทำได้ ส่วนแบบนี้ก็ไว้สำหรับคิดลัด แต่ว่ามันก็มีความยุ่งยากอยู่นิดนึง อ่ะ เป็นเผื่อเผื่อเป็นตัวช่วยเป็นตัวช่วยให้น้องๆเนาะ น้องๆลองพิจารณาดูแล้วกันว่า เวลาเราทำจริงๆแล้วเราแบบถนัดแบบไหน มา สูตรของมันก็คือ ตอนถ้าตอนถ้าถ้าเท้าความกลับไปตอน อี พี ที่หนึ่งของพี่เนาะ พี่จะอธิบายเรื่องเลขยกกำลังสองใช่ปะ ไอ้นั้นนะก็ไม่ซับซ้อนมากเท่าไหร่ ส่วนอันเนี้ยก็คือพอมันยกกำลังสามปุ๊บ มาจากตอนยกกำลังสองมีถึงแค่หลักร้อย พอเรายกกำลังสามปุ๊บเราจะมีถึงหลักพันแหละ มันเริ่มมีความซับซ้อน เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มต้นเนาะ เราต้องตีตาราง หนึ่ง สอง สาม สี่ ถึงหลักพัน อ่ะ น้องก็เขียนไปเลย หลักพันเนี่ยเริ่มต้นก็คือจะเป็นตัวหน้ายกกำลังสาม หลักร้อยก็คือตัวหน้ายกกำลังสองคูณตัวหลัง ตัวหน้ายกกำลังสองคูณตัวหลัง ส่วนหลักสิบก็คือตัวหน้าเฉยๆคูณตัวหลังยกกำลังสอง หลักหน่วยก็คือตัวหลังยกกำลังสาม จุดสังเกตก็คือหลักพันเนี่ยเราจะเริ่มจากตัวหน้ายกกำลังสามก่อน และตัวหน้าจะลดลงเรื่อยๆเป็นตัวหน้ายกกำลังสอง และเหลือตัวหน้ายกไม่ยกกำลังแหละ ส่วนตัวหลังก็จะเริ่มจากหลักพันนี้ไม่มีตัวหลังเลยถูกปะ พอหลักร้อยมาเพิ่มมีตัวหลังและ หลักสิบเป็นตัวหลังยกกำลังสอง และหลักหน่วยเป็นตัวหลังยกกำลังสาม ความสัมพันธ์มันคือแบบนี้นะ มา มาเริ่มกันดูเนาะ ตัวอย่างของพี่คือที่พี่จะให้คิดก็คือ ยี่สิบเจ็ด ยกกำลังสาม ถามว่าเลขตัวนี้เยอะไหม เยอะนะ มา เรามาดูกันแล้วก็มาเขียน เรามาเขียนบรรทัดแรกก่อนเนาะ แตกสูตรก่อน ก็เป็นหน้ายกกำลังสาม หน้าก็คือสอง สองยกกำลังสาม เขียนไว้ก่อนเนาะ หลักร้อยก็คือ สอง ยกกำลังสอง ก็คือหน้ายกกำลังสองคูณตัวหลัง หลักสิบก็คือหน้าคูณหลังยกกำลังสอง ก็คือสองคูณเจ็ดยกกำลังสอง หลักหน่วยก็คือเจ็ด ก็คือตัวหลังยกกำลังสาม ก็คือตัวหลังคือเจ็ดยกกำลังสาม มา เราก็มาดูกัน เราก็ยกกำลัง ยกกำลังให้ได้คำตอบไปก่อน เสร็จแล้วมีความพิเศษอยู่ที่หลักร้อยกับหลักสิบ เอาคำตอบที่ได้ของหลักร้อยเมื่อกี้เนี้ย เอามาคูณด้วยสอง และทำในหลักสิบเช่นเดียวกัน ก็คือได้คำตอบเมื่อกี้ เก้าสิบแปด มาคูณด้วยสอง ก็จะได้เป็น เก้าสิบ หนึ่งเก้าหก เนาะ อันนี้พอเรา พอเราได้คำตอบมาแล้วปุ๊บ เราจะเอาบรรทัดแรกกับบรรทัดที่สองที่เราเอามาคูณสองเนี่ย เอามาบวกกัน เฉพาะในคอลัมน์ของหลักสิบกับหลักร้อยเท่านั้นนะ มา เรามาดูต่อ มา พอพี่เอามาบวกกันใช่ปะ ก็คือจะได้เป็น เก้าสิบแปด บวก หนึ่งหก หนึ่งเก้าหก อันนี้คือที่มาของในวงเล็บเนาะ อันนี้ก็คือ ยี่สิบแปด บวก ห้าสิบหก โอเค อันนี้ อันนี้คิดไว้ก่อน ไอ้ส่วนตัวเลขข้างหลังตรงนี้เดี๋ยวพี่จะอธิบายต่อ มาเรามาทำ เวลาคณิตศาสตร์เราทำเนี่ย เราจะทำจากข้างหลังไปข้างหน้าใช่ปะ คอนเซ็ปต์ก็คือจากข้างหลักหน่วยไปหาหลักพัน มา เราเป็นเจ็ดยกกำลังสามได้เท่าไหร่เอ่ย เจ็ดยกกำลังสามก็ไปคูณมา พี่คูณให้เรียบร้อยแล้วได้สามร้อยสี่สิบสามเนาะ ปกติเราจะดึงหลักหน่วยเอามาไว้ ส่วนตัวทดเนี่ยคือเลขข้างหน้าที่มากกว่าหลักหน่วยเนี่ยก็คือสามสิบสี่ เราจะเอามาเป็นตัวทด เราก็คือจะเอามาเป็นตัวทด ตัวนี้ก็คือตัวทดของสามสิบสี่ ตัวทด ใช่ปะ เมื่อกี้ได้สามสิบสี่ สามชักลงมา ส่วนสามสิบสี่ สามสิบสี่คือเอาเป็นตัวทด สามสิบสี่ตัวนี้เอามาเป็นตัวทด ซึ่งเมื่อกี้พี่บอกแล้วว่า เก้าสิบแปด บวก หนึ่งร้อยเก้าสิบหก บวกตัวทด คำตอบมันก็คือจะได้ สองเก้าสี่ บวก สามสิบสี่ ได้คำตอบคือ สามสองแปด อันนี้คิดไว้ก่อนนะ มา ส่วน สามสองแปด เนี่ย เรา เราก็เอาแปะเอาหลักหน่วยลงมาดึงลงมา ส่วน สามสิบสอง เลขข้างหน้าตรงนี้ เราดึงมาเป็นตัวทด ตัวทด อ่ะ มา ยี่สิบแปด บวกกับ ห้าสิบหก จากข้างบนเนาะ จากคอลัมน์ข้างบน แล้วก็บวกกับตัวทดจะได้เท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบแปด บวก ห้าสิบหก ได้ แปดสิบสี่ บวก สามสิบสอง ได้ หนึ่งร้อยสิบหก อย่างที่บอกหลักหน่วยเราดึงลงมาข้างล่าง ส่วนเลขข้างหน้าหลักหน่วยของเราเนี่ย เราจะไปเป็นตัวทด หลักพัน สองยกกำลังสามได้ แปด บวกตัวทด สิบเอ็ด ได้เป็น สิบเก้า พอถึงหลักพันแล้วเราดึงลงมาได้หมดเลย เพราะสูตรเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นคำตอบของ ยี่สิบเจ็ด ยกกำลังสาม มันจะได้เป็น หนึ่งเก้าหกแปดสาม นี่คือตัวอย่างการคำนวณ อ่า คือพี่ก็ต้องบอกว่ามันก็มีความยุ่งยากเนาะ แต่คือน้องๆก็จำคอนเซปต์ไว้แล้วกันเผื่อเป็นตัว choice ให้น้องๆได้เลือกนะคะ มาค่ะ มาต่อกันเรื่องการถอด root เนาะของการหารากที่สามต่อ อ่า อันนี้ก็คือ เราก็จะมาดูกันว่าคล้ายๆ คล้ายๆการถอด root ของรากที่สองเลย แต่ว่าคอนเซปต์มันก็คือโดยโดยคอนเซปต์มันเหมือนกัน เราเริ่มจากว่าถ้าถอด square root สองเราจะแบ่งทีละสอง ถ้าถอด root สามเราจะแบ่งทีละสาม จากนับจากด้านท้ายมาเนาะ อย่างเช่น หนึ่ง ห้า หก สอง ห้า พี่จะเริ่มนับจากข้างหลังมา หนึ่ง สอง สาม คือหน้าหกตรงเนี้ยมันเป็นตำแหน่งที่สามใช่ไหม เราก็แบ่งชึบกันไป อันนี้คือคอนเซปต์ ที่คำตอบตัวหน้าเนี่ย คำตอบตัวหน้าคือเราก็จะต้องไปดูว่าเลขที่ยกกำลัง เลข เลขที่ยกกำลัง ขอโทษที เลข อ่ะ คำตอบตัวหน้าคืออันนี้ ก็คือที่ยกกำลังแล้วไม่เกินเลขด้านหน้า อันนี้นะคะ นี่คือคำตอบตัวหน้า คือยกกำลังสามแล้วได้ไม่เกินเลขด้านหน้า ส่วนด้านหลังเนี่ยก็คือให้ดูตำแหน่งท้ายว่า ว่าเลขท้ายเนี่ยเป็นมันควรจะเป็นเลขอะไร นะมันแต่ไม่ได้เหมือนยกกำลังสองนะยกกำลังสองมันก็คิดอีกแบบหนึ่งยกกำลังสามคิดอีกแบบหนึ่งอย่างเช่นอันนี้หนึ่งพี่แนะนำเลยนะว่าน้องๆต้องแบบควรจะจำได้ว่าเลขหนึ่งถึงเลขเก้าเนี่ยพอยกกำลังสองแล้วเป็นเลขอะไรบ้างอันนี้มันจะช่วยทำให้เราแบบคิดเลขอะไรได้ง่ายขึ้นเนาะหนึ่งยกกำลังสามได้หนึ่ง สองยกกำลังสามได้แปด สามยกกำลังสามได้ยี่สิบเจ็ด สี่ยกกำลังสามได้หกสิบสี่ ห้ายกกำลังสามได้ร้อยยี่สิบห้า หกยกกำลังสามได้สองร้อยสิบหก เจ็ดยกกำลังสามได้สามร้อยสี่สิบสาม แปดยกกำลังสามได้ห้าร้อยสิบสอง เก้ายกกำลังสามได้เจ็ดสองเก้าจุดสังเกต เนี่ยหนึ่ง สี่ ห้า หก เก้าพวกนี้จะเป็นเลขที่ตรงกันก็คือยกกำลังสามถอด square root ออกมาแล้วมันจะได้เป็นเลขที่เป็นเลขท้ายอะที่ตรงกันหนึ่งก็คือหนึ่ง เจ็ดเอ้ยสี่ก็คือสี่ ห้าก็คือห้า หกก็คือหก เก้าก็คือเก้านี่เขาเรียกว่าแบบตรง แต่ถ้าแปดยกกำลังสองยกกำลังสามได้แปดเนี่ยถ้าเป็นเลขแปดเนี่ยลงท้ายด้วยแปดถ้าถอดรากที่สามเราจะได้อะไรสองถ้าลงท้ายด้วยเจ็ดถอดรากที่สามจะได้อะไรได้สาม ถ้าลงท้ายด้วยสามถอดรากที่สามจะได้อะไรได้เจ็ดถ้าเราถ้าลงท้ายด้วยสอง ถอดรากที่สามจะได้อะไรได้แปดมันก็จะมีการสลับกันอยู่ก็คือ ถ้าลงท้ายด้วยแปดจะถอดได้สองถ้าลงท้ายด้วยสองจะถอดรากที่สามได้แปดถ้าลงท้ายด้วยเจ็ดจะถอดรากที่สามได้สามถ้าลงท้ายด้วยสามจะถอดรากที่สามได้เจ็ดอ่านี่คือคือมีเลขที่สลับกันอยู่สองคู่สองคู่กับแปด สามคู่กับเจ็ดที่เหลือนี้เป็นเลขตรงๆอย่างเช่นอันนี้นะหก สอง ห้าเลขท้ายเลขห้าใช่ไหมเพราะฉะนั้นน่ะ เลขอะไรที่ลงท้ายด้วยห้าถอดรากที่สามก็คือจะได้เลขห้าจ้านี่คือเลขห้าส่วนเลขข้างหน้าเนี่ยคือเราก็มาดูกันอีกทีหนึ่งเนาะว่าสิบห้าเนี่ยอะไรเอ่ยที่ยกกำลังสามแล้วได้น้อยกว่าสิบห้าก็จะมีสองยกกำลังสามได้ แปดถ้าสามยกกำลังสามได้ยี่สิบเจ็ดเกินปะเกินอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่คำตอบเพราะฉะนั้นคำตอบของเราคือต้องเป็นเลขอะไรเลขสอง คำตอบของเราคือถอด square root ที่สาม หนึ่ง ห้า หก สอง ห้าได้คำตอบคือยี่สิบห้า โอเคค่ะเพราะฉะนั้นสำหรับคลิปวิดีโอนี้พี่ก็ขอจบการอธิบายเท่านี้ก่อนเนาะยังไงเดี๋ยวเราไปลองทำแบบฝึกหัดร่วมกันดูอีกทีหนึ่งยังไงพี่ก็ฝากน้องๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ